วันนี้หนูหลุดจากเกมหลายรอบ
จริงโอเวอร์ภาคหนึ่งอ่ะมันมี
อ๋อ
patch ที่ดีกว่า patch แรกสุดซึ่งไม่รู้ทำไมมันจะเอา patch แรกสุดมาแปะอะไรโคตรจะไม่สมดุล
อุ้ยอะไรอ่ะโอ้เซเมตราเหรอ
โอ้โห ป้อมติดได้6อันนะพี่ฟ้า
โอ้โห
patch โบราณไง
โอ้ย
เฮ้ยมาไง
มาได้ไง นี่ไง โอ้ย อุ้ยเซเมดาว
เอ้าอยู่ข้างบนยังจะโดนอีกเหรอ
โอ้โห เอาวะเอาวะ เออ
มันจะตายแล้วเอ้ยสวย้มากโอ้เพลเกม
โอ ย
อุ้ย
แน่นอน
ลืมเก๊กก่อนลืมเก๊ก <laughs> เอ้า
เอ้า
ไม่ได้
ใครมา ยิงเลยยิงมันยิงมันจะแตกแล้วจะแตกแล้วโอ้ยเสียวจะแตกแล้ว
นี่ โอ้ยแข็งแข็งแข็ง <laughs> ว้าว เออโอ้ยวิดีโอยิง
โอวิโดก็ยิงข้างหลัง
เฮ้ยหนูต้องไปชุบให้ทันหนูต้องไปชุบให้ทัน
อุ้ย
เอ้ยชุบชุบชุบ
ฮาว
อ๋อฮอกตอนฮอกหมดเลยยิวตัวเองได้ด้วย
อ๋อ <laughs> เบร
โอ้ยเดินติดกันเองด้วยแม่ง
มันคงงงอ่ะแบบเกิดอะไรขึ้นวะมาดีมาดีอืมอืม อุ้ยเอาล่วงไม่
work จริงไหมเนี่ยความคิดใครเนี่ย
โอ้โหแทง
โอ้โห้
โอ ออแทงเหรอ
มาเล่นอะไรฮะ
โอ้ไรหาสองตัวโอ้ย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  บ้าไปแล้ว เออ โอ้ย โอ้ยอยากทำลาย
อุ้ย
<laughs>
อุ๊ย
เออ
ว้าว โอ้มันเหาะลงมานี่หว่า เออ อุ้ย
อุ๊ยแย่แล้ว
เออ
ช่วยไปทุบป้อมเพื่อนได้ไหมเนี่ย
<laughs> เฮ้ย แรงมาก อืม
ดิสคัสอะไรวะโอวัตหนึ่ง
ไม่พอใจ
โอ้ my god โอ้โหอีกแหละ
โซกี่ตัวมะเนี่ย
เอาวะ
วิ
เฮ้ยไม่ใช่
วิ
อืม <laughs> เอ้าตายเฉย เอ๊ะมือซี่ยังกด control ไม่ได้เหรอ
มันที่ทุกข์ทรมานมาก
เบรกเบรกไม่ได้เลย
เบรกไม่ได้ด้วย เอ้ยเบรกไม่ได้จริง
หมดโซ่ชิบหาย
โคตรมั่ว มา
โอ้ยแม่งเลยนิดเดียว กูปีเลยพวกเรา
<laughs> ผมว่ากลายเป็นภาคสองไม่เล่นง่ายไปเลยเนี่ย
จริงไงพวกที่เรียกบอกภาคแรกดีอะคือมึงไม่ได้เล่นมึงไม่ได้มาเล่นจริงๆมึงบอกว่าโอ้ยเกมแม่งกากภาคสองห่วยก็เลยมาโมสร้างหมดภาคแรกไงลองเล่นดูลองมาเล่นดูนะ
เนี่ย พอเล่นปุ๊บไอเชี่ยแม่งภาคสองแม่ง
ดูดีอยู่เลย
ดูดีกว่าเยอะเลย
แต่คนที่โหยหาความ
อ๋อ
Classic บางอย่างก็พอได้